มือไหนเมื่อกรรมเมื่อเว้นต่อกันเจ้าชีดีปันไว้กาตา เฮ็ดจังไรเจ้าถึงไว้ปันไว้กาตา ถึงเวลา ก็ต้องได้แยกจากกัน ได้แยกจากกัน มันเป็นจังทางนะ
จ้า
อืม เพราะฉะนั้นเพิ่นว่ามีครูกรรม แต่กับมีครูกรรมครูเว้นครูบุญบารมีครูเสริมทางบารมี ผู้ให้ไม่หนาไม่ตาคือบุญบารมี ครูบารมีเฮ็ดให้เฮาไม่หนาไม่ตา บ่ให้เฮาตกต่ำ ว่าเคยฉาบเคยแทงว่าเคยว่าให้กันเพิ่นได้เอิ้นครูบารมีแล้วลูกเรา
จ้า
นั่นน่ะเพิ่นผ้าหางผ้าไม่ดีได้ผัวเมียบ่ด่ากัน บ่ผิดบ่เถียงบ่ปล่อยบ่ด่าบ่ฉาบบ่แทงบ่เอิ้นหาเอิ้นผีมากิน ก็จะเริ่มแล้วลูกอืม ผู้จังทันจะเริ่ม ผู้ที่ทุกข์ที่ยากวันบักห้าตามตามตามปอดมันไปแดกเราคือไถหัวไปว่า ผู้ผัวคือกันอืมไอ้ห้าไอ้ผีไอ้ขันดานมาพูดน่ะ เอิ้นแต่เนี่ยบ่ดับบ่อีเขามาในห้องในท่าน ป้อยแทงกันกลับมากกับว่าจักตีจักขากัน บ่จักดึกขวดบ่จักดึกฝ่าให้กัน เป็นกรรมเป็นเวรจองกันมาทุกชาติทุกภพ เมื่อเกิดชาติแล้วก็จะต้องตองร่างตองขันคือว่านะอืม เป็นจังชาติไทย เป็นเงื่อนข้ามปากข้ามว่าเป็นเงื่อนข้ามสาบข้ามแทงจากเขา มันก็เลยติดตัวมาหอดถาดนี่ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจไว้แล้วลูกเรา
จ้า
ตั้งใจไว้เขาอยากพอสิ่งที่ดีๆ เขาก็ต้องให้ดีพูดดีทำดีปฏิบัติตัวให้มันดีอืม วาจาต้องศักดิ์สิทธิ์ อืม เฮ็ดหยังเฮ็ดจริงพูดจริงทำจริง อยากได้อยากเฮ็ดอยากสั่งมันจังสิเกิด ว่าไม่เห็นเขาได้อยากได้ห้องห่อโพสังกา งามว่าถือเลขถือบัวกับฉาบกับแท่งกับป้อยกับเว้งไปว่าไปทั่วทีทั่วแบบ ว่างหลัก ไม่ว่าห่างว่าวิ่งน้ำเขาไม่ว่าใดว่าดีน้ำเขา ทั้งความโรคโม่โทษฉัน บางเทื่อบางที่โรคมากราบกระหายว่าลูกเล่า
จ้า
ให้พ่อดีพ่อเพียงพ่อดูพ่อกิน ให้หูจักว่ากูชื่อไปมันเดือดร้อนบ่ ได้ให้ไปเดือดร้อนหอบคืออื่น อืมเดือดร้อนเจ้าของวะเดือดร้อนครอบครัววะอืมขั้นชื่อแล้วว่าเดือดร้อนชื่อไป เออขั้นกินเรากินยากินแล้วว่าตีขากันกินไป ขั้นกินเราไม่เรื่องไม่เล่าข่าวร่างปั้นแท่งกัน อย่าพากันกินพากันไปเกิดชาติใหม่เออ อย่ามาเกิดเป็นคนค่ะอืม ขั้นเป็นแบบนั้นชาตินรกมาเกิดอืม ขั้นกิน ดีกินม้วนกินเน่นพากันกินกินเราปรึกษาหาเรื่องกันได้พากันกิน ขั้นกินเราเถียงกัน ด่าพอด่าแม่อืม ด่าแนวนั้นด่าแนวนี้คิดเห็นแนวนั้นแนวนี้คือว่า เท่าพากันกินอืม รู้จักมันบ่ดีวะ ขั้นหัวมันบ่ดีเท่ากิน ขั้นกินเราว่านัวหัวมวนเออมีความสุขหลายเนาะเท่า เออจังมันเจ้าสอนงามเนาะเท่ากินโลด แนวไหนว่าถึงมันถึงนี่ หาแนวไหนถือผ้าเวียงมาว่าเท่าเลยขายก็ไปกิน ไม่ได้ถือได้ตายเกิดชาติใหม่แต่ว่าว่าได้เกิดเป็นคนไร อืม คือได้เกิดเป็นเดรัจฉานนี่อืม นั่นน่ะถ้ามันทุกข์มันหนักก็จะพากันกินเนอะ กินแล้วห้องกินแล้วหายก็จะพากันกิน มันทุกข์ หันกินคือพอว่าไปหนัง กินแล้วก็ว่าไปด่าคนกินแล้วก็ว่าไปว่าให้คนกินแล้วก็ว่าไปตีคนได้ กินให้มีความสุข กินให้ผ่อนคลาย กินให้อารมณ์ดีค่อยกิน ให้อีหยังก็คือการเฮ็ดให้มันพอเพียงบ่เฮ็ดให้มันเดือดร้อนเจ้าของและผู้อื่นอืม นั่น เป็นคติธรรมสอนใจ ผู้เกิดมาในรุ่นกับสิได้เบิ่งเป็นตัวอย่าง อืม คนเราเกิดมาต้องรู้จักทำมาหากินอืม ว่าแม่นแบมือขอพอขอแม่ตึงขึ้นมาขอแต่พอแต่แม่ว่าเฮ็ดว่าสร้างสมองปัญญาบ่มีอืม เขาให้ท้องแขนท้องขามาเป็นนั้นคือว่าหุ่นจักก้าวไก่เป็นนั้นคือว่าหุ่นจักเฮ็ด ว่าหลักคนไม่หลายรูปหลายแบบ เพราะฉะนั้นได้เว้าอยู่ว่าเช่า ได้เว้าอยู่ว่าเช่าเพราะหยังอืม คนคู่มือใจคับใจแคบอืม ใจคับใจแคบขารั่นฟันแท่งกัน แย่งชิงดีชิงเดินกัน เห็นเขาเด่นมองอยากให้เขาเด่น อืม ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน ข้ามทับนี่ มันกะแมงข้ามเบานี่มันกะแมงแต่ว่าจิตใจห้ามอยากไปเฮ็ดอย่าอกุศลกับคนอื่น เราจะมีความสุข ถ้าเมื่อไรอกุศลกับคนอื่นติดมารมาครอบงำ บ่อยากให้เขาได้ได้ดีก็กูบ่อยากให้ผู้ใดมีหนาบ่ตาบ่อยากให้ผู้ใดร่ำรวยก็กู บ่ยอมรับคนอื่น อยากให้คนอื่นยอมรับแต่พอ พิจารณาตัวเองให้ดีนะลูกนะ เอออยากให้คนยอมรับตัวเองพิจารณาตัวเอง วันนี้ทำดีหรือยัง อดีตทำดีหรือยังปัจจุบันกำลังจะเดินคิดยังไง คิดดีคือคิดชั่วพิจารณาเจ้าของ ให้คำตอบเจ้าของให้ได้ จังมาถามพอแล้วหรือเปล่า ว่าไปนอนหนัง ผู้ขาคือว่าถูกว่าหมาผู้ขาคือว่าถูกเลย ผู้ขาคือว่าเล็กหนึ่งวิ อืม ตรวจสอบตัวเองก่อน ค่อยมาถามคำนี้นะอืม แต่ว่าถามเรื่องเรียกกับพ่อใดอยู่อืม ถามเรื่องส่วนตัวนะอืม สอนหนักสอนเด็ก สอนหนักสอนผ้า ถามเลยพอแล้วเบาโดนอืมเบาจักน้อยได้อืมอยากได้ของดีก็ต้องเบาจักน้อยนะ เฮ็ดหยังก็ต้องไม่คู่ไม่ค่ายแม่บ้าอืม
ครับ
แม่ตั้งแต่แม่ตะเคียนก็ยังไม่คู่ไม่ค่ายนั่นเลย ไปขอโชคขอลาภเพิ่นไม่ได้อยากขอผ้าแดงเพิ่นให้เพิ่นว่าพวงมาลัยเพิ่นให้บ่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยนะอืม มีแต่อยากได้มีแต่ไปขอไปขอ แล้วไม่เคยให้ การที่ทำบุญคือกัน อืม เคยไปถวายวัดบ่ มึงมีแต่ไปหาผลประโยชน์ผู้ใด ท่านจักบาท ไปวัดว่าท่านไปหนัง ไปเก็บการรับคือว่าท่าน ไปเก็บเงินโปรยท่านเคยท่านจักบาทวะผู้รังคน หวังแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง เคยกินเคยท่านคือแต่ละมาจากของแล้วลูกเรา เออว่ากินว่าท่านกับว่าไปหนัง อืม แต่อยู่กับจากของมันนะ พ่อก็ได้แค่บอกเฉยๆอืม บอกให้พิจารณาแค่นั้น อืม อยากได้เลขอยากได้เบอร์คือกัน ในเมื่อว่าขอพออยากโชคอยากลาภอยากโชคอยากมา ขอพ่อไปแล้วอืมได้ไปแล้วว่าให้ตามข้ามเบาข้ามจ่าจากของ ก็แพ้คือแพ้ไพ่จากของได้ทุกงวดงวดหน้าอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้สักงวดเลยก็เป็นไปได้ อืม เพราะฉะนั้นอืมไปนั่งพอไปนั่งคือห้องแห้งแท้ เพราะฉะนั้นพิจารณาตัวเองพิจารณาคำพูดคำว่าคำจากและของทุกคำก็ถือว่าเราปากรับคำความถือว่าขอขออย่าเว้าหน้าเว้าหลังอย่าเว้าคุณเว้าพี่อย่าเว้าชี้คุณชี้พี่อย่าชี้โบยชี้ใบอืม อืมในเมื่อใจไม่เคารพกัน ในเมื่อใจเราอืมไม่ศรัทธาอืมไม่ต้องมาลองของ ไม่ต้องมาขอพ่อ ดูด้วยหู ฟังด้วยหู ดูด้วยตา ว่ามันฟังด้วยหู ว่ามันฟังด้วยตา ฟังด้วยหู อยากเล่าร้ายเนาะพอจนหลงมาทาน เฮ็ดให้มันคือบักเสียเอกคือคืออยาก เว้าทั้งหน้าเอามาไว้ทั้งหลังเว้าทั้งหลังเอามาไว้ทั้งหน้า จักมาไอ้หยังรถบักเสียเอกเมื่อคืนอีนั่งหลาฝันว่าไปขี่รถบักเสียเอก ขี่ว่าฉันว่าที่ขาวได้พอบักเสียเอกเริ่มขาวผู้ขาวน้ำเป็นหยังคือเป็นหยัง รถมันก็เป็นรถว่ะ
อืม
มาถามพอว่า พอผู้ขาขับรถบักเสียเอก บาดนี้บักเสียเอกแล้วมานางทั้งหน้า เป็นหยังว่าที่เป็นหยังก็เป็นรถนั่นตัวพอว่า
<chuckles> รถ
อืมก็รถบักเสียเอกก็ที่เป็นหยังก็เป็นรถบักเสียเอก
อืม
เออว่าถามพอ อืม ว่าที่ถามหาว่ามันเรื่องมันเบอร์บ่ว่าฉัน ท่านว่าแม่กับแม่ว่าว่าแม่กับว่าแม่นี่ล่ะก็แล้วแต่
เจ๊เอคือฝันว่าได้ขี่รถปูนปู
ก็แล้วแต่กันยังว่า
รถขาว
ก็แล้วแต่พอกันยังว่าอยู่นั่น ก็แล้วแต่ที่พิจารณาจารช่องไป แต่ว่ามันบอกได้เมื่อวาน
อืม
เขาพ่ายมาขายว่าเห็นหูหวัง
เอาแล้วจ้าปู
อืม
เอาแล้วก็แล้วไปกันด้วย มาถึงงานคือผ้า อันนี้ว่าเรื่องรถได้ ว่าได้ว่าเรื่องอันอื่นได้ว่าเรื่องรถ รถขั้นขาวขาวนั่นละขี่ไปขี่มาลูกกระดา ลูกหลานว่าไม่เงินไม่ข้ามกับขี่ให้ขี่นั่งหรือหรอ ขี่ไปกลับขี่ไปกลับได้หรือหรอน้ำมันกับว่าอือได้เงินเติม เต็มถังตลอดได้ บ่เคยบ่เคยบางจักเทือได้ ขั้นลูกขั้นหลานมาหา พ่อว่ามีเงินค่าน้ำมันหรอกพ่อว่ามีรถขี่แต่บอกได้พ่อที่ขับไปทุก ขับไปทุกว่าใช่ผู้อื่นหรอกขับเอง ว่าให้ผู้ใช้ไหวหรอก ให้ไหวก็ในฝันเท่านั้นหรอก ว่าเสียเองได้ขับว่าค่ะ ขับก็คือเป็นน้ำรถพอนะว่ามันก็บอกเสียเองนะ พ่อกับขับไปขับมาดูห่าง บอกแล้วก็ยังว่าบอกเลย บอกตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้วันที่ชาวสองใช่ไหม
จ้าปู
รถข้างขาวพ่อ มือเท้ามืออีร่างนึงมาหาพ่อ พ่อว่าค่ะคือว่ามาหลายข้างแต่มือเติมน้ำมันบ่มีหลาย พ่อก็เลยบอกว่าขั้นบ่มีว่าหนักพ่อเอารถไปส่งอะไร รถพ่อขี่ไปกับสบายเบือน้ำมันเต็มถัง ว่านี่น้ำมันช่วงนั้นบ่ค่อยมีหลาย พ่อก็เลยว่าขั้นว่ามีไปเติมเอาปะน้ำมันเก้าเก็บเก้าเก็บ เก้าเก็บน้ำมันเก้าเก็บ
อืม มันเก้า
เติมเราด้วยดิพ่อแม่ เจ้ามือด้วยดิพ่อบองวดนี้ลูกขาด้วย ผู้ใดยึดจับได้ผู้นั้นด้วย มีหอดรางวัลที่หนึ่งพอ รางวัลที่หนึ่งมันโตได้อยู่ถ่ายพออยากหูจักรางวัลที่หนึ่งผู้นี้ เองนั่งหลาว่าถือว่าบนบานช้างก้าวพออยากได้ศูนย์ปฏิวัติธรรม ขอบนบานช้างก้าวได้เอาใบเดียวก็ได้รางวัลที่หนึ่งอีนั่งหลาพอว่า เออเอาหกล้านก็ได้พอว่าค่ะอืมมันใช้งบหลาย พ่อไปเลาะเบิ่งหน่อยสิ ไปเลาะเบิ่งทีอืม เป็นไปได้เป็นไปได้นี่พ่อไปเบิ่งแล้ว เป็นไปได้หรออืม พ่อถึงได้พ่อหกล้านบอกว่าค่ะอีว่างว่า ได้ รางวัลที่หนึ่ง